The Myth Tarot สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ขอบคุณสำหรับการเข้ามาชมคลิป การกดติดตาม คอมเมนต์ แล้วก็กดไลค์ให้กันด้วยนะคะ คลิปนี้นะคะเราจะมาเช็คพลังงานกันในหัวข้อ เจ้านายหัวหน้าคิดยังไงกับการทำงานของคุณนะคะ เดี๋ยวเราไปเลือกไพ่กันก่อนนะคะ ตั้งจิตอธิษฐานทำใจสบายๆนะคะ ไปเลือกหน้าไพ่กันเลยค่ะ สำหรับคนที่เลือกหน้าไพ่ใบแรกนะคะ ขอดูพลังงานของคุณกันก่อนนะคะ Ace of Pentacles Eight of Cups Ace of Cups คุณรู้สึกว่าคุณยังใหม่นะคะ กับสถานที่ทำงานนี้กับที่นี่นะคะ หรืออาจจะเป็นงานแรกเป็นพลังงานของการเพิ่งเริ่มต้นนะคะ อาจจะเป็นที่ทำงานใหม่ บางคนก็จบใหม่ เป็นงานแรกสำหรับคุณนะคะ รู้สึกว่ายังมีสิ่งที่ต้องเรียนรู้เพิ่มเติมอีกเยอะ ยังไม่ได้มีความเชี่ยวชาญ ความเข้าใจในงานที่ทำมากนักนะคะ เพิ่งจะเริ่มเรียนรู้มีพลังงานของคนที่มีความอยากรู้อยากลอง ถ้าคุณเป็นคนที่เพิ่งเปลี่ยนงานย้ายงานแล้วก็มาเริ่มงานที่นี่ที่ใหม่นะคะ คุณอาจจะเคยทำงานที่เก่า รู้สึกว่ามันตัน มันอิ่มตัวนะคะ อาจจะเป็นเป้าหมายของคุณ คุณอยากได้รับความก้าวหน้าเติบโตในสายงาน แต่ว่ามันอาจจะไม่มีหนทางที่คุณได้ไปต่อ สำหรับบางคนอาจจะเป็นเรื่องของความสบายใจนะคะ ความสบายใจในที่ทำงาน การมีเพื่อน มีสังคมรอบตัวที่ดี ที่เดิมอาจจะไม่ใช่ที่ที่คุณรู้สึกว่ามันตรงความต้องการ หรือว่าคุณทำแล้วคุณมีความสุข คุณอยากจะลุกไปทำงาน อยากมีส่วนร่วมในที่ทำงานเดิม รู้สึกว่าเป้าหมายความต้องการอาจจะแตกต่างกัน ความคิด ความเห็นอาจจะไม่ตรงกันเกินกว่าที่จะปรับตัวเข้ากันได้นะคะ พอคุณได้เริ่มต้นที่ใหม่ รู้สึกว่ามันเป็นความรู้สึกใหม่ๆ ตอนนี้ความรู้สึกโดยภาพรวม คุณรู้สึกว่ามันโอเค มันเป็นโอกาสใหม่ๆ ทำให้คุณมี energy มีพลังงานใหม่ๆนะคะ มันยังเป็นความรู้สึกสดใหม่ เป็นความสบายใจนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเจ้านายหัวหน้าเขามองการทำงานของคุณเป็นแบบไหน Five of Wands The Empress Queen of Cups เขามองว่าคุณเป็นคนที่กล้าแสดงความคิดเห็นนะคะ แต่มันเป็นพลังงานที่คุณไม่ได้มีความเกรี้ยวกราด ไม่ได้ใช้อารมณ์นะคะ เป็นคนที่ดูอ่อนโยน ดูเห็นอกเห็นใจผู้อื่นนะคะ ถึงแม้ว่าการทำงานมันจะมีการกระทบกระทั่งกันบ้าง แต่มองว่าคุณสามารถปรับอารมณ์ตัวเอง หรือว่ามีความเข้าใจผู้อื่น ความเห็นอกเห็นใจผู้อื่นนะคะ มันทำให้การงานที่เรามองว่าบางครั้งความคิดเห็นมันแตกต่าง วิธีการทำงานที่ไม่เหมือนกัน มันมีโอกาสที่จะสร้างความขัดแย้ง ทำให้เกิดปัญหา ทำให้ขาดความร่วมมือต่อกันได้นะคะ แต่คุณรู้จักประนีประนอม รู้จักใช้วิธีถ้อยทีถ้อยอาศัย สามารถแก้ปัญหา สามารถทำงานร่วมกันได้ แบบไม่สร้างความแตกแยกนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าไพ่มีอะไรอยากแนะนำคุณนะคะ Ace of Swords The Moon King of Cups จากไพ่ Queen เป็นไพ่ King นะคะ ในบางสถานการณ์คุณอาจจะมีความอ่อนไหว อารมณ์เหมือนใจอ่อนนะคะ อยู่บ้าง ถามว่ามันเป็นปัญหาไหม มันไม่ใช่ปัญหานะคะ แต่ว่าถ้าคุณรู้จักเห็นใจตัวเอง หรือว่ามองในภาพรวม เรื่องบางอย่างคุณอาจจะต้องแข็งใจ ฝืนใจ หรือว่าปฏิเสธบ้างนะคะ อย่าปล่อยให้ความใจดีของคุณกลับมาสร้างปัญหา กลับมาเป็นปัญหาให้กับตัวคุณนะคะ เจ้านายมองว่าคุณทำงานได้ดี สามารถจัดการเรื่องยากๆ เรื่องที่ต้องใช้ความสามารถนอกเหนือจากความรู้ในงานพวก soft skill อะค่ะ คุณมีความโดดเด่นเป็นจุดเด่นในที่ทำงานนะคะ อาจจะด้วยทั้งบุคลิกลักษณะความสามารถนะคะ ดูมีความครบเครื่องในตัวเอง แต่ที่พี่ไพ่แนะนำนะคะ ก็จะเป็นเรื่องของความเด็ดขาดในบางครั้งนะคะ ความใจดีของคุณอาจจะนำพามาซึ่งความอึดอัดใจหรือว่าลำบากใจนะคะ ถ้าคุณสามารถปรับสามารถพัฒนาในส่วนนี้ได้นะคะ มันอาจจะทำให้คุณมีความสุขกับการทำงานมากขึ้น ไม่ต้องเก็บเอามาคิดเอามาเครียด ทั้งๆที่หลายๆเรื่องอาจจะไม่ใช่ปัญหาที่คุณจะต้องเป็นคนมาแบกรับเอาไว้นะคะ ถ้าพลังงานตรงกันก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันมาได้นะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ ขอบคุณค่ะ สำหรับคนที่เลือกหน้าไพ่ไปที่สองนะคะ เดี๋ยวขอเช็คพลังงานของคุณกันก่อนนะคะ The Tower Ace of Cups Nine of Pentacles ดูคุณเพิ่งผ่านการเปลี่ยนแปลงมานะคะ รู้สึกว่าตอนที่เจอผลกระทบหรือว่าเจอกับการเปลี่ยนแปลงบางอย่างนะคะ คุณไม่ทันได้ตั้งตัว แต่กลับกลายเป็นว่าการเปลี่ยนแปลงนั้นเนี่ย มันเป็นการเปลี่ยนแปลงที่นำพาคุณไปสู่ในจุดที่ดีกว่านะคะ ไม่ได้คิดไม่ได้แพลนไว้ แต่กลับกลายเป็นว่ามันเป็นเรื่องดี มันเป็นข่าวดีนะคะ เป็นสิ่งดีๆหลังจากการเปลี่ยนแปลง อย่างเช่นถ้ามันเป็นสถานการณ์ของการเลิกจ้าง การเลิกกิจการนะคะ คุณได้รับเงินก้อน เงินชดเชยที่สามารถทำให้คุณวางใจสบายใจในเรื่องของการเงิน ถ้าคุณยังไม่มีงานใหม่ ยังไม่ได้งานใหม่นะคะ แต่ถ้าเป็นเรื่องของการปรับเปลี่ยนโครงสร้างภายในองค์กร การปรับตำแหน่งนะคะ ตอนแรกอาจจะมีความกลัวความกังวลอยู่ๆอาจจะต้องมารับหน้าที่ หรือว่าต้องไปเป็นหัวหน้าโปรเจกต์แบบไม่ทันได้ตั้งตัวนะคะ กลับกลายเป็นว่ามันส่งผลดีเป็นโอกาสดีๆสำหรับคุณที่จะเติบโตในอนาคตนะคะ ได้รับค่าจ้างค่าตอบแทนที่สูงขึ้น เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าแล้วเจ้านายหัวหน้าเขามองการทำงานของคุณเป็นแบบไหนคะ เป็นคนที่มีความรับผิดชอบมากๆนะคะ ทำอะไรคล่องแคล่วว่องไว ถึงแม้ว่าจะมีเรื่องให้ทำเยอะ ต้องรับผิดชอบใครหลายๆคนนะคะ แต่ดูเหมือนว่าบริหารจัดการทุกๆอย่างได้ดี คุณดูเป็นคนที่จะต้องรับผิดชอบผู้อื่นนะคะ เพราะฉะนั้นคนกองนี้อาจจะอยู่ในจุดที่เป็นหัวหน้างาน แล้วคุณมีหัวหน้างานระดับบริหารขึ้นไปอีกทีนะคะ คุณเป็นคนที่มีความรับผิดชอบต่อตัวเอง ต่อองค์กร ต่อทีมนะคะ ไม่เคยที่จะปล่อยงานแบบทำไปเรื่อยๆ ไร้เป้าหมาย ไร้ทิศทาง ช่วงที่จะต้องใส่พลัง หรือว่าต้องทำงานหนัก คุณก็ทำเต็มที่ อาจจะกลับดึก การอยู่ทำงานยาวๆ หลังเลิกงานนะคะ ด้วยภาระหน้าที่ความรับผิดชอบนะคะ คุณจะไม่ยอมทิ้งงาน ถ้าคุณยังทำไม่เสร็จตามเป้าหมาย ถ้ามีการออกไปคุยงาน ไปเจอลูกค้า หรือว่าจะต้องเดินทางอยู่บ่อยๆนะคะ คุณก็พร้อมที่จะปรับแผนงาน ปรับรูปแบบการทำงานนะคะ เป็นคนที่อยู่ในออฟฟิศก็เต็มที่ แต่ถ้าต้องออกนอกสถานที่นะคะ อาจจะเปลี่ยน character ปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์ สิ่งที่คุณต้องรับผิดชอบ ดูเป็นคนที่ทำงานหนักมากๆนะคะ ในสายตาเจ้านายของคุณ เปิดไพ่มาสองกองแล้วนะคะ ส่วนใหญ่คนที่เข้ามาดูคลิปนี้นะคะ น่าจะมีพลังงานของคนที่บุคลิกท่าทางดูดีมีเสน่ห์นะคะ ไม่ว่าคุณจะมีรูปร่างหน้าตาแบบไหน แต่มีความน่าดึงดูด มีเสน่ห์ในตัวเองนะคะ เดี๋ยวเราไปดูนะคะว่าไพ่มีอะไรอยากแนะนำนะคะสำหรับการทำงานของคุณ Ace of Wands Five of Pentacles คุณต้องพยายามหาความรู้ใหม่ๆนะคะ การหาความรู้เพื่อนำมาปรับใช้ในการทำงานนะคะ บางครั้งการทำงานหนักมันเป็นเรื่องดีนะคะ แต่มันอาจจะมีเครื่องมือเครื่องทุ่นแรงต่างๆนะคะ ที่สามารถนำมาปรับใช้เอามาช่วยทุ่นแรงผ่อนแรงของเรา อีกอย่างคุณอาจจะขอความช่วยเหลือ ขอคำแนะนำจากคนอื่น หรือแม้กระทั่งหัวหน้างานของคุณเองนะคะ ลองปรึกษาพูดคุยหรือว่าจะเป็นการหาความรู้เพิ่มเติมด้วยตัวคุณเอง การลงเรียน การเพิ่มพูนความรู้ทักษะนะคะ มันจะเป็นตัวช่วยให้คุณทำงานได้ง่ายขึ้น ทำงานได้มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะคะ พยายามค้นคว้าหาความรู้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ เหมือนพลังงานของเด็กน้อยที่มีความอยากรู้อยากเห็น สามารถทำให้คุณนำมาปรับใช้ในเรื่องของการทำงาน นำมาเป็นเครื่องมือในการช่วยให้คุณทำงานได้เร็วขึ้น ทำให้คุณเหนื่อยน้อยลง สบายมากขึ้น แต่ยังคงคุณภาพของงานนะคะ ถ้าชอบคำแนะนำของไพ่พลังงานของไพ่นะคะ สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันมาได้นะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ ขอบคุณค่ะ สำหรับคนที่เลือกหน้าไพ่ใบที่สามนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า เจ้านายหัวหน้าคิดยังไงกับการทำงานของคุณนะคะ ขอดูพลังงานของคุณกันก่อนนะคะ Five of Cups Ace of Cups The Tower คนกองนี้เจอสถานการณ์อะไรที่กำลังเครียด หรือทำให้คุณเสียใจ เสียโอกาสบางอย่าง เป็นสิ่งที่คุณปรารถนา สิ่งที่คุณคิดว่ามันควรจะเป็นของคุณ คุณควรจะได้รับ แต่กลับกลายเป็นว่าคุณพลาดโอกาส คุณพลาดสิ่งนั้นไป คุณเลือกที่จะปฏิเสธสิ่งอื่นๆไปเลยนะคะ สิ่งที่คุณไม่ต้องการ ถ้าไม่ได้ในสิ่งที่คุณต้องการ คุณก็ไม่เอาดีกว่า สิ่งที่คุณสูญเสีย คุณพลาดไป มันเป็นทั้งความหวัง เป็นความสุขของคุณ เป็นสิ่งที่อาจจะเปลี่ยนชีวิตคุณ หรือว่าเปลี่ยนสถานการณ์ต่างๆ แต่พอมันหลุดลอยไปแบบงงๆ แบบจู่ๆก็เกิดขึ้น ไม่ทันได้ตั้งตัวนะคะ ทำให้คุณรู้สึกเฟล รู้สึกแย่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเจ้านายหัวหน้ามองยังไง คิดยังไงกับการทำงานของคุณนะคะ The Hierophant Ten of Wands Ace of Wands อย่างแรกเลยนะคะ คุณเป็นคนที่มีวุฒิภาวะทางอารมณ์นะคะ เป็นคนเก่งที่เก่งทั้งเรื่องงาน ความสามารถ ความรู้นะคะ การบริหารจัดการ ไม่ว่าคุณจะทำงานในตำแหน่งอะไรก็ตามนะคะ แต่มันเป็นเรื่องของการจัดการตัวเอง การจัดการงาน มีทักษะหลายๆอย่างที่โดดเด่น เป็นคนที่ดูโตกว่าอายุ ถ้าเป็นเรื่องของการทำงาน คุณมักจะมีความคิดสร้างสรรค์ มีแนวทางการทำงานใหม่ๆ หรือถ้าในงานที่คุณรับผิดชอบมีปัญหา เขาไม่เคยรู้สึกว่าคุณตันกับการหาทางแก้ การหาทางออกนะคะ ในสถานการณ์ที่ทุกคนอาจจะรู้สึกว่าหมดหนทางแก้ไข แต่คุณสามารถหาทางออกกับปัญหานั้นๆได้เสมอ ถ้าคุณลองมองจากหน้าไพ่นะคะ หน้าไพ่สิบไม้เท้า ในมือของผู้หญิงคนนี้นะคะ ไม่สามารถจับไม้ได้เลยสักไม้นะคะ ไม้ต่างๆก็เหมือนปัญหา หรือจะเป็นความรับผิดชอบต่างๆในการทำงานนะคะ มันเยอะมันวุ่นวายแบบไม่รู้จะรับมือยังไงนะคะ แต่ไพ่ใบต่อไปคือไพ่ Ace of Wands นะคะ คุณรับได้หนึ่งไม้ และเป็นไม้ที่มีใบเริ่มผลิออกมานะคะ มันเปรียบเหมือนพลังงานของคุณ คุณมักจะใช้สติปัญญาในการแก้ไขปัญหา บางคนอาจจะมีแค่ความรู้ในการทำงาน แต่เมื่อเจอกับปัญหา เมื่อเจอกับอุปสรรคนะคะ มันมักจะเป็นบททดสอบที่ทำให้เราได้พัฒนาตัวเองนะคะ คุณมีพลังงานส่วนนี้ที่มีความสตรองและมีความโดดเด่นมากๆนะคะ ในสายตาหัวหน้าของคุณ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าไพ่มีอะไรอยากแนะนำนะคะ ไพ่มีอะไรอยากแนะนำชาวกองที่สามในเรื่องของการทำงานคะ ไพ่แนะนำให้คุณดูแลตัวเองนะคะ ทนุถนอมความรู้สึกจิตใจของตัวเองนะคะ ด้วยพลังงานของ Hierophant นะคะ คุณน่าจะเป็นคนที่ศึกษาหาความรู้อยู่ตลอดเวลา แต่อาจจะไม่ค่อยได้ดูแลสุขภาพร่างกายนะคะ ถ้าคุณชอบนอนดึก ชอบหากิจกรรมอะไรทำ เป็นการเพิ่มพูนความรู้ทักษะ คุณก็อย่าลืมที่จะดูแลสุขภาพร่างกายของตัวเอง แม้กระทั่งความเครียด รวมถึงความเครียดแบบที่คุณไม่รู้ตัวนะคะ เวลาที่เราใช้สมองอยู่ตลอดเวลา ไม่ค่อยมีช่วงเวลาพัก ช่วงเวลาเบรก หรือว่ามีกิจกรรมที่สร้างความผ่อนคลายนะคะ เราอาจจะเครียดโดยไม่รู้ตัว เป็นเหมือนภาวะเครียดสะสม คุณพยายามหากิจกรรม หาสิ่งที่ทำแล้วรู้สึกว่ามันผ่อนคลายตัวเอง การไปนวด ไปออกกำลังกาย มีการยืดเส้นยืดสาย ทำให้ร่างกายได้เกิดความผ่อนคลายบ้างนะคะ ถ้าอารมณ์จิตใจก็หากิจกรรมที่คุณรู้สึกว่ามันสามารถผ่อนคลายความคิดความเครียดของคุณได้นะคะ ถ้าคุณลองปรับเปลี่ยนทำควบคู่กันไปได้นะคะ ทั้งในเรื่องของการงานการดูแลตัวเอง มันจะสร้างความมั่นคงในด้านต่างๆให้คุณมากขึ้นนะคะ ลองนึกภาพนะคะ ถ้าคุณประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานมากๆ แต่ว่าสุขภาพกายสุขภาพใจของคุณนะคะ เกิดมีความเจ็บป่วย ถึงตอนนั้นคุณอาจจะรู้สึกเสียดาย รู้สึกเสียใจที่ไม่ได้ดูแลตัวเองนะคะ ถ้าพลังงานตรงกันกับไพ่ก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะ ขอบคุณสำหรับการเข้ามาชมคลิปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ